กลับมาติดตามกันต่อนะคะในช่วงชี้ช่องทองคำค่ะหลายคนวางนะคะว่าเอ๊ะกลยุทธ์จากนี้ไปจะอย่างไรกันดีเพราะวันนี้วิ่งอยู่ในกรอบแคบๆไม่เกินสิบเหรียญนะคะกูรูของเราอยู่ตรงนี้แล้วนะคะคุณมนค่ะคุณธิพานววัฒนทรัพย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ต้องถามปัจจัยที่จะมีผลต่อทองคำในช่วงนี้กันหน่อยค่ะ ว่าจะต้องปัจจัยไหนเป็นหลักถึงจะทำให้ราคาทองหยุดจะดีดกลับขึ้นมาได้ไหมคะเนี่ย
ตอนนี้เองก็ยังเป็นสหรัฐตัวเดิมเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วล่าสุดเองเมื่อประมาณช่วง สองทุ่มสิบห้า เพิ่งมีการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตร เอดี
ค่ะ
พี นะคะ ซึ่งออกมาเนี่ยถือว่าดีกว่าที่คาดไว้
อืม
ก็เล็กน้อย
ทองเลยลงเลยไหมคะ
ค่ะมีการย่อตัวของราคาทองคำดีดลงไปถึงประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญ แต่ยังไม่หลุด
อืม
หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งถือว่าเป็น
ค่ะ
เป็นแนวที่ ที่อยากจะให้นักลงทุนสังเกต ถ้าอยากจะเข้ามาลงทุนระยะสั้นใน
ค่ะ
ในช่วงไม่กี่วันนี้นะคะ
ค่ะ
คือเราดูว่าถ้าราคาทองคำสามารถยืนเหนือ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ได้นะคะ
ค่ะ
โอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปประมาณ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ มีค่อนข้างมากแต่ถ้า
อืม
หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ไม่อยู่
ค่ะ หลุดลงไปอีก
น่าจะได้ย่อลง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ค่ะ
จนถึงโลเดิมประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ เหรียญค่ะ
โอ้ นะคะ แต่ว่าในสัปดาห์นี้คุณมนต์มองว่าจะหลุดไหมอะคะกรอบนี้
ในสัปดาห์นี้คือ
ค่ะ
อยากให้ดูตัว หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยค่ะเป็นตัวหลัก
ค่ะ
แล้วก็คืนนี้ประมาณตีสอง ก็คือประมาณพรุ่งนี้เช้าบ้านเรา
ค่ะ
จะมีการรายงานเศรษฐกิจเบจบุ๊กของทางสหรัฐเองนะคะ ก็คือจะต้องดูผลการรายงานออกมานิดนึงเหมือนกันว่าหมายถึงเออสถานการณ์เป็นยังไงดีขึ้นแล้วหรือเปล่า
ค่ะ
ซึ่งถ้าส่งสัญญาณบวกราคาทองคำจะปรับตัวลดลง
ค่ะ
แต่ถ้าส่งสัญญาณลบกับเศรษฐกิจสหรัฐ
อืม
ราคาทองคำก็จะปรับตัวเพิ่มขึ้น
ก็จะดีดขึ้นมา
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
พูดง่ายว่าถ้าสัญญาณทางสหรัฐดีแน่นอนมันทำให้ดอลลาร์แข็งค่าทองคำก็จะปรับตรงข้ามกันแล้วยุโรปไม่มีข่าวดีอะไรเข้ามาช่วยบ้างเลยนะคุณมน
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ตอนนี้ข่าวยุโรปไม่ไม่ส่งผลมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งของของฝั่งอิตาลีเองก็ตามคือตอนนี้เนี่ยคือมันแนะนำว่าเข้ามาดูข่าวของทางสหรัฐเลยดีกว่าค่อนข้างเยอะกว่า
ค่ะ อิตาลีอ่า น้ำหนักเยอะกว่า
อย่างหลังจากนี้ไปในในสัปดาห์นี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะมีในเรื่องของรายงานผลที่จะมีช่วงตีสองบ้านเรานะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกข่าวหนึ่งข่าวสุดท้ายก็คือในสัปดาห์นี้ก็คือวันศุกร์ก็จะมีตัวเลขตลาดแรงงาน
เออ อ๋อ
ค่ะ อัตราการว่างงานของทางสหรัฐเอง
ค่ะ
ซึ่งรอบที่แล้วนี่แย่กว่าที่คาดไว้ คือจาก เจ็ดจุดแปดเพิ่มมาเป็น
ค่ะ
เจ็ดจุดเก้า
ถ้าแย่กว่าก็ดีกับทองคำ
ค่ะ แย่กว่าดีกว่าทองคำ แต่รอบที่แล้วเนี่ยค่ะ แย่กว่าแต่ทองคำขึ้นประมาณสัก สิบสามสิบสี่ เหรียญเท่านั้นเอง
อืม
คือถือว่าขึ้นแต่ว่าขึ้นไม่มากก็ต้องมาดูรอบนี้กันอีกรอบนึงว่าจะออกมาดีหรือเปล่า
แต่ขึ้นน้อย
ซึ่งถ้าเกิดว่าออกมาแล้วยังไม่ดี
ค่ะ
ทองคำยังมีโอกาสในการปรับตัวขึ้นค่ะ
อันนี้คือเป็นปัจจัยทางพื้นฐานเศรษฐกิจแต่ถ้าไปดูด้านเทคนิคแล้วคุณมน
ใช่ค่ะ ค่ะ เทคนิคตอนนี้มันยังมองเป็นเรายังมองเป็นไซด์เวย์อยู่นะคะ ก็คือยัง
ค่ะ
ไซส์มานานแล้วนะ
ไม่ได้ ไซด์มาสักพักเลยนะคะยังไม่ไปไหนค่ะ
ตั้งแต่ต้นปี ค่ะ
คือช่วงนี้เองถ้าอย่างที่ที่เราจำกันที่คุยกันรอบที่แล้วได้นะกรอบใหญ่เนี่ยอยู่
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบจนถึง
อืม
หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ
ค่ะ
แต่ช่วงนี้เองถ้าแบ่งครึ่งตรงกลางเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
อ๋อพอดีเลยเนอะตอนนี้
จนถึงค่ะ ตอนนี้ค่ะอยู่ระหว่าง
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จนถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ
ค่ะ
แต่ถ้าคืนนี้หลุด หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ลงไป รอบของเขาก็จะไปอยู่ครึ่งล่างแล้วก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จนถึง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ
ค่ะ ทีนี้มีอีกหนึ่งสัญญาณที่เริ่มสังเกตกันก็คือการขายของกองทุน เอส พี ดี อาร์ ด้วย อันนี้มันสะท้อนให้เห็นอะไรบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ ถือว่าเยอะมากเลยนะคะคุณลูกปัดเยอะมากที่สุดในรอบในรอบหลายเดือนที่ผ่านมาเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้เองใน
ค่ะ ค่ะ
เอส พี ดี อาร์ อย่างเดือนนี้เอ่อมีนาคมตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงปัจจุบันขายมาเกือบสิบตันได้
ค่ะ
แล้วก็ถ้าไล่มาตั้งแต่มกราก็ขายกุมภาก็ขายรวมเบ็ดเสร็จจนถึงปัจจุบันเนี่ยขายมาประมาณร้อยกว่าตันประมาณร้อยห้าตันได้คือสถานะเป็นลักษณะของการขายทำกำไรออกมาอย่างต่อเนื่องอันนี้ก็เป็นสัญญาณตัวนึงที่ทำให้เห็นเหมือนกันว่ารายย่อยเริ่มจะมีการยกย้ายเงินลงทุนด้วยหรือเปล่านะคะที่จะเข้าไปลงทุนในสินทรัพย์ตัวอื่นที่ให้ผลตอบแทนดีกว่าค่ะแต่ก็ต้องเริ่มระมัดระวังเหมือนกันเพราะว่าอันนี้คือเป็นเป็นข่าวของทางฝั่งกองทุน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เอส พี ดี อาร์แต่ถ้าเรามาดูสถานะที่เป็นฝั่งพวกตลาดล่วงหน้าเอง
ค่ะ ค่ะ
เวลาที่ราคาทองคำย่อตัวลงมาเนี่ยค่ะตอนนี้สัญญาณที่เราเห็นก็คือเอ่อสถานะ long position ของตลาดล่วงหน้าปรับเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็สัญญาณอีกตัวนึงคือธนาคารกลางมีการเข้าซื้อเพิ่มค่ะ
ค่ะ อืม ก็ ก็แสดงว่าก็ยังถัวๆกันอยู่ ไม่ได้ถือว่าทองคำนั้นหมดความน่าสนใจไป
ใช่ค่ะ ปีนี้เราปีนี้เรามองว่าคืออาจจะไม่ได้หวือหวามากนักนะคะจะถามว่าลงทุนได้ไหมยังลงทุนได้อยู่แต่ว่าผลตอบแทนเนี่ยอย่างต้นปีจนถึงปัจจุบันลงมาเกือบร้อยเหรียญแล้วนะคะแต่ว่าถ้าดูเป็นเงินบาทถือว่าเยอะกว่านั้นอีกประมาณสัก
ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย บาทเกือบ สองพัน บาทได้เพราะว่ามีในเรื่องของค่าเงินบาทบ้านเราแข็งค่าขึ้นมาประมาณเกือบ
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ ได้เพราะว่าอย่างที่เราทราบวันนี้ก็คือมีเงินไหลเข้ามาเข้ามาลงทุนในบ้านเราค่อนข้างมากค่ะทำให้ค่าเงินบาทแข็งค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าดูไปแล้วคุณผู้ชมอาจจะรู้สึกว่าถ้า เอส พี ดี อาร์ ขายออกมาเยอะขนาดนี้นักลงทุนรายย่อยน่าจะขายตาม
ค่ะ
แต่แสดงว่าทองคำยังมีความน่าสนใจอยู่คนก็เลยเก็บตามเก็บอยู่ถูกไหมคะ
คือเรามองว่าแรงซื้อยังมีอยู่นะคะก็คือไม่ว่าจะเป็นของทางฝั่งที่เป็น
ค่ะ
real physical จริงๆเลยอย่างของไทยเองยอดนำเข้าเราก็เพิ่มขึ้นนะคะของเออจีนเองก็มีปริมาณการซื้อที่เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันคือคือเรารู้ว่าลักษณะของ
ค่ะ ค่ะ
เอส พี ดี อาร์ เองอาจจะเป็นการลงทุนระยะสั้นด้วยหรือเปล่าหรือว่าตามกระแสด้วยอย่างที่เราคุยกันมาตั้งแต่หลายๆครั้งที่เราคุยกันว่า
ค่ะ
เอส พี ดี อาร์ เองก็ไม่ได้เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าถ้า เอส พี ดี อาร์ ซื้อหรือว่าขายก็คือจะส่งสัญญาณของราคาทองคำที่สามารถปรับตัวเพิ่มขึ้นลงแต่ว่าโดยรวมเนี่ยค่ะคือเรามองว่าทองคำเองช่วงนี้ถือว่ามีการปรับตัวลดลงมาค่อนข้างมากนะคะถ้ามองในแง่ของการสะสมระยะกลางระยะยาวเราเรามองว่าราคาแถวๆนี้ก็เริ่มน่าสะสมได้เพราะว่าเราได้สองปัจจัย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อันแรกเนี่ยในเรื่องของราคาทองคำที่ปรับตัวลดลงมาค่อนข้างมาก
ค่ะ
อันที่สองเนี่ยเราได้ปัจจัยในเรื่องของค่าเงินบาทที่แข็งค่าแล้วก็เรามองว่าอีกสักพักหนึ่งฟันฟลอก็น่าจะมีการถอยกลับด้วยเช่นกันอันนั้นก็น่าจะทำให้ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกสักระยะหนึ่งนะคะพร้อมกันกับค่าเงินบาทที่มีโอกาสในการอ่อนค่าขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะถ้าถ้าเป็นในรูปลักษณะนี้คือทุกครั้งที่ราคาทองคำย่อลงก็จะมีนักลงทุนเข้าไปซื้อรอซื้ออยู่แปลว่าราคาทองคำมันไม่น่าจะตกลงไปเยอะถูกไหมคะ
ค่ะ คือเรามองว่ายังไม่
หนักๆอย่างเงี้ย
ยังไม่น่าจะลงไปเยอะนะคะโดยที่กรอบที่เราต้องดูเนี่ยคือต่ำสุดคือ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ เหรียญ
คือฐานแน่นไหมคะ
ก็คือ ก็คือควรจะไม่หลุดกว่านี้แล้วแต่ถ้าหลุด หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ เหรียญเราถึงจะเริ่มมองว่าเป็นขาลงของราคาทองคำนะคะแต่ถ้ายังไม่หลุดเนี่ยเรายังมองว่าราคาทองคำปีนี้ยังเป็นไซด์เวย์อยู่ค่ะ
ค่ะไม่มีจุดตัดไหมคะว่าจุดตัดไหนเอออย่างขาลงแล้วรู้ละต่ำกว่า
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ขาลงแล้วขาขึ้นแล้ว
ค่ะ ขาขึ้นต้อง ทะลุประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย
พันเจ็ดเลยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้
คือแนวแรกของรอบนี้ก็คือกรอบตัวนี้อยู่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จนถึงหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ
ค่ะ
ถ้าทะลุ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ แนวต่อไปก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญค่ะ
อืมคือว่าถ้ารู้หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบคือจะยิงยาวไปถึงพันเจ็ดได้เลย
ใช่ค่ะ
ค่ะทีนี้ถ้าเกิดว่ามองปัจจัยของทั้งเดือนมีนาคมนี้มัน
ค่ะ
ค่ะ
จะมีเรื่องของทางสหรัฐอเมริกาเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายต่างๆอีกด้วยเนี่ยนะคะอันนี้จะมีผลต่อราคาทองคำอีกด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ คือมองว่าน่าจะมีผล แต่ว่าอย่างรอบที่ผ่านมาอย่างอย่างช่วงวันวันเสาร์ที่ผ่านมาที่ทางสหรัฐเองยังหาข้อตกลงไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ตอนแรกเราก็คาดว่าราคาทองคำน่าจะมีการดีดตัวขึ้นมาแรงใช่ไหมคะจะเห็นได้จากตอนช่วงเช้าพอวันจันทร์ตลาดญี่ปุ่นเปิดมา
ใช่ ค่ะ
ราคาทองคำดีดตัวขึ้นไปประมาณสักสิบกับยี่สิบเหรียญได้
ค่ะ
แต่ว่าก็ก็ไม่สามารถใช่ไม่สามารถทะลุแนวรู้สึกจะสูงสุดประมาณ
เท่านั้น <laughs> ยังไม่ผ่านไปได้
หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า เท่านั้นเอง
ค่ะ
แล้วก็มีการย่อตัวหลังจากวันจันทร์นั้นมาจนถึงปัจจุบันก็วิ่งอยู่ประมาณสิบเหรียญต่อวันเท่านั้นราคาขยับไม่มากนักนะคะ
อืม ค่ะ
ก็จะต้องดูว่าสุดท้ายจะหาข้อยุติได้หรือเปล่า เพราะว่าก็มีการยืดระยะเวลาด้วยว่าข้อยุติเนี้ยสามารถตกลงกันได้จนถึงประมาณสิ้นเดือนนี้นะคะก็ต้องดูอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีทางออกหรือเปล่า
อืม ค่ะ
แต่เรามองว่าถ้า ถ้าหาทางออกที่มันประนีประนอมกันได้นะคะ ก็น่าจะส่งผลไม่มากนักกับตัวราคาทองคำค่ะ
ค่ะแต่ว่าเดือนนี้ก็มีหลายเรื่องเหมือนกันอย่างอิตาลีใช่ไหมคะที่จะต้องมีการครบกำหนดเรื่องของการชำระหนี้ต่างๆด้วยยุโรปจะยังเป็นปัจจัยที่เข้ามาด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ ด้วยค่ะ คือณตอนนี้เองข่าวยุโรปค่ะ
สหรัฐเป็นหลัก
ข่าวยุโรปถามว่าคือมีผลไหมก็มีผลบ้างนะคะแต่ว่าพอเราไปดูความสัมพันธ์ของช่วงนี้เองอย่างช่วงนี้ถ้าเราไปดูค่าเงินยูโรกับค่าเงินดอลลาร์เองก็ไม่ได้ไปในทิศทางเหมือนกันมากนักนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นตัวราคาทองคำเองตอนนี้ที่เราเห็นชัดก็คือสวนทางกับในเรื่องของค่าเงินดอลลาร์ แต่ว่าตัวยูโรเนี่ยไม่มากค่ะ
ค่ะถ้าเอาในระยะสั้นค่ะคุณมนมีคนบอกว่าอยากจะ
ค่ะ
short short ได้ไหมคะ
ค่ะ อยากจะ short
อันนี้ไม่ใช่ short เงินนะ
ค่ะ
ช็อตอยู่แล้วหรือเปล่า
สำหรับตัว future ใช่ไหมคะแนะนำให้ดูคืนนี้ว่าคืนนี้หลุด
เราไป short อ่าตอนนี้ future
หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หรือเปล่า
ค่ะ
ซึ่งถ้าหลุด หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ short ได้ไหม คือโอกาสในการ short cover เนี่ยค่ะ ก็คือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ค่ะกรอบประมาณสิบห้าเหรียญ
ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า แนวแรก แนวที่สองเนี่ยถ้าหลุด หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ
อืมค่ะสองแนว
ก็คือสองแนวนี้ใช่ค่ะ ก็คือเป็นจุดที่ cover ก็จะเห็นได้ว่ากรอบล่างถ้ามีการย่อลงมาเราทำกำไรได้ประมาณถ้า short แรก สิบห้า เหรียญ short ที่สองอีกประมาณสัก
ค่ะ
สิบ
สิบห้าเหรียญ
ห้า เหรียญเหมือนกัน ก็คือได้ได้ได้สองจังยี่สิบห้าเหรียญก็ได้ประมาณสองจังหวะก็สามารถทำกำไรได้
ค่ะ
แล้วก็อาจจะโชคดีได้ในเรื่องของค่าเงินบาทด้วยที่มีโอกาสใช่ค่ะ
เด้งขึ้นมาเพิ่มอีก
แต่ว่าถ้า หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ไม่หลุด
ค่ะ
ก็ยังไม่แนะนำให้ short ค่ะ แนะนำให้เปิด long โดยที่ถ้าเปิด long เนี่ยจุดที่ปิดเอ่อปิดสถานะ long นะคะ
ค่ะ
ก็คือถ้าถ้าไม่หลุด หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ในคืนนี้นะคะ ก็คือแนะนำให้เปิด long ได้ แล้วก็จุดที่ปิดเนี่ยก็ตั้งแต่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า ที่เป็น high เดิมของต้นสัปดาห์นะคะแล้วก็ประมาณหนึ่งพันหกร้อย
ค่ะ สิบห้าเหรียญ
หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ค่ะ
โอ้มันกรอบทีละสิบห้าสิบห้ายี่สิบประมาณนี้เองเท่านั้นนะ
ใช่ค่ะ คือช่วงนี้แนะนำให้นักลงทุนลงทุนลงทุนตามกรอบใช่ค่ะเพราะว่ายังอยู่ในลักษณะของ
กรอบเล็กๆค่ะ
sideway ยังไม่ขึ้นทีเดียว แล้วก็ยังไม่ลงทีเดียวค่ะ
ค่ะนักลงทุนยาวๆคงต้องอดใจกันนิดนึงค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะส่วนใครนะคะที่สนใจนะคะเรื่องของแวดวงกิจกรรมการเงินธนาคารนะคะวันนี้มีอะไรบ้างไปติดตามกันต่อเลยค่ะ